โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันอินเดียโอเพ่น 2024 รอบ 8 คน วันที่ 19 มกราคม เวลา 13:30 น.คู่ที่ 1 คอร์ต 1 ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล โพลุนเคาะกับปอป้อซับซิลีแต้รัตนชัยคู่มือ 7 ของโลก พบกับยูตะวาตานาเบะกับอาริสะฮิกาจิโนะคู่มือ 2 ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา 16:50 น.คู่ที่ 5 คอร์ต 2 ประเภทหญิงเดี่ยว คลีนบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มือ 18 ของโลก พบกับหวังจื้อยี่มือ 10 ของโลกจากจีน เวลา 17:40 น.คู่ที่ 6 คอร์ต 1 ประเภทชายคู่ เอ็มสุภักดิ์จอมเกาะกับสกายกิตินุพงษ์เกตเรนคู่มือ 35 ของโลก พบกับทาคุโรโฮกิกับยูโกะโคบายาชิคู่มือ 6 ของโลกจากญี่ปุ่น ช่องถ่ายทอดสด คอร์ต 1 สโปทีวี คอร์ต 2 ทูสปอร์ต 7 สโปทีวี 2